สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการแข่งขันรอบชิง ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับอิตาลีด้วยนะครับ สามารถชนะบราซิลไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เช่นเดียวกันครับ แน่นอนว่าฟอร์มของอิตาลีปีนี้มาแรงมากๆครับ ถือว่าโหดมากๆ พลังตบของอีกัวนูสุดปังจริงๆครับ แล้วระบบทีมคือยอดเยี่ยม ก็สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าแชมป์มาครองไปสำเร็จนะครับ และมาสรุปอันดับของ vnl สองพันยี่สิบสอง นะครับ อันดับ หนึ่ง อิตาลี สอง บราซิล สาม เซอร์เบีย สี่ ตุรกี ห้า สหรัฐ หก จีน เจ็ด ญี่ปุ่น และ แปด สาวไทยของเราครับ ก็ต้องยินดีกับสาวไทยอีกรอบด้วยนะครับ ได้เข้ามายืนใน top แปด อย่างภาคภูมิใจ เยี่ยมที่สุดแล้วครับ สาวไทย สู้กันใหม่นะครับ ในรายการหน้า